สบายใจก็หายไป
นึกถึงแต่ปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเป็นคำสอนของพระอาจารย์มิสุโอะคาเวสโก
จงมีความรู้สึกตัวชัดเจน คิดดีพูดดีทำดีหรือไม่ให้
ที่ต้องการให้พุทธศาสนิกชนมีแต่ความสุขปราศจากความทุกข์และไม่ยึดติดกับเหตุการณ์ทั้งในอดีตหรืออนาคต
โกรธเกิดขึ้น คิดดีพูดดีทำดี อันนี้ก็คิดถูก
โดยย้ำว่าหากเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้ว
มาก เราไม่ได้อยู่กับรักไม่เคยมีโอกาสนี้
อนาคตก็จะมีแต่ผลดีเกิดขึ้น ส่วนกรรมเก่าในอดีตไม่สามารถแก้ไขได้
ก็อาศัย ความรู้สึกโกรธ
เราจึงควรทำความเข้าใจและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น
ความรู้สึกอาฆาตพยาบาทอดีต
เพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งที่จะนำไปสู่นิพพาน
อนาคตยังไม่มาถึงก็ให้เป็นอนาคต อยู่พระพุทธเจ้าก็สอนไว้ว่าอย่า อินดีอินร้าย อย่าส่งจิตคิดออกไปอินดีอินร้ายซึ่งเป็นกิเลสตัณหาอุปทาน หยุดคิดดูกายเพียงดูกายจนดูกายเป็นสติเกิดสัมปชัญญะเกิดสมาธิเกิด หรือว่าหายใจก็เป็น ลมหายใจก็เป็นส่วนหนึ่งของกาย หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ เรามักจะคิด
การเสวนาธรรมไม่ต้องรอชาติหน้าก็นิพพานได้
ในเรื่องอดีตแล
โดยพระอาจารย์มิสุโอะคาเวสโก
้ วก็ ยิ่งคิดมาก
จัดขึ้นเนื่องในวาระพุทธชยันตี
ทุกข์มาก
สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้
อย่าให้เป็นกายกรรม
ณ ลานโพปาร์คแอสยาม
แสดงด้วยกาย
เพื่อให้พุทธศาสนิกชน
ความรู้สึกน้อยใจ
โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น เรียนรู้หลักธรรมที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้
ความรู้สึกโกรธ ความ วางไว้ที่เหมาะสม
ความรัก คล้ายๆกับรูปหัวใจนะครับในเกี่ยวกับความรัก ทีนี้ใบโพธิ์เปรียบตัวแทนได้กับความรู้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยความรักควรจะคู่กับความรู้ เขาบอกว่าถ้ามีความรักโดยไม่มีความรู้เนี่ยเราก็จะพบว่าสิ่งที่เกิดปัญหากับเด็กวัยรุ่นปัจจุบันคือมีแต่ความรักโดยไม่ได้มีความรู้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามีแต่ความรู้ไม่มีความรักเกิดขึ้นเลยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการเห็นแก่ตัวนะครับใช้ประโยชน์อย่างอื่นเพื่อความตัวเองทั้งนั้น เพราะนั้นเมื่อให้มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับจรรโลงสังคมและโลกนี้ก็คงต้องมีความรักคู่กับความรู้นั่นคือหัวใจที่กับใบโพธิ์ที่เราทำขึ้น
หลักปฏิบัติขั้นต้นของพุทธศาสนิกชน เนื่องในวาระสำคัญนี้ คือการรักษาศีลเพื่อลดปัจจัยการเกิดทุกข์ สูงขึ้นอีกขั้นคือการปฏิบัติสมาธิ ซึ่งเป็นหนทางสู่การเกิดปัญญาในการแก้ปัญหาทั้งปวง เช่นเดียวกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เคยตรัสรู้เมื่อกว่า สองพันหกร้อย ปีก่อน ขณะที่กระทรวงวัฒนธรรมเริ่มต้นจัดงานเทศกาลมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ท้องสนามหลวงในวันนี้เป็นวันแรก ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนา และบำเพ็ญความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วีระนันท์กันหา Voice TV รายงาน